สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่บ๊อบน้องจูเนียร์นะคะ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ลงคลิปไปนานก็วันนี้ พาความน่ารักของพี่บ๊อบกับน้องจูเนียร์มาทักทายพ่อพ่อแม่แม่ FC ถึงหน้าช่องเลยนะคะ อย่าเพิ่งลืมช่องพี่บ๊อบกับน้องจูเนียร์นะคะ ท่านใดที่ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปน่ารักน่ารักก็อย่าลืมเด้อ ดูค่ะ ชุดนักเรียนกระโปรงแดง จะไปโรงเรียนกับพี่บ๊อบ อุ้ยดูค่ะอารมณ์ดี ชุดก็เอียงไปข้างหนึ่งนะคะแม่แม่ค่ะ ดูชุดสีขาวเป็น สีแดงด้วยกันละ <laughs> มีกรีบมีจีบด้วยนะ ไม่ธรรมดานะคะ เด็กน้อยอนุบาล2คนนี้ดู อ่ะพี่บ๊อบนั่งลง บอกน้องนั่งลงชี้
เสียงเห็ด
โอ้ยพูดกับน้องจนเสียงแหบเลย บอกน้องนั่งลงชี้ คุณครูบ๊อบวันนี้พี่บ๊อบจะมาอาสาเป็นคุณครู1วันนะคะ โอ้พี่บ๊อบว่าคิดหนักเลยเป็นครูน้องจูนี่ ไหนบอกน้องนั่งลงสิ
นั่งลงไว้นั่ง
ไหนนักเรียนนั่งลง
นั่งลงไว้ นั่งเรียน เพื่อนๆยังโอ้ ดื้อปันสูเลย
โอ้ยพี่บ๊อบบอกว่าที่โรงเรียนเพื่อนๆยังไม่ดื้อขนาดจูเลยดูค่ะ โอ้ยชุดหนูสวยไหมพี่บ๊อบ สวยดูค่ะ ชุดพี่บ๊อบก็สวย ชุดเด็กดอยของพี่บ๊อบนะคะ อันนี้ชุดนักเรียนอนุบาล2ดูค่ะแม่ๆน่ารักมากเลย ไหนนักเรียนทำอะไร
เนี่ย
โอ้ยพี่บ๊อบพามาโรงเรียนเหรอลูก ฮะ
แล้วก็มาแวะกินงานหนึ่ง
โอ้ย มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ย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 กระโปรงเอียงข้างหนึ่งค่ะแม่ๆจับทรงก่อน เดี๋ยวคุณครูจะเพี้ยนะนี่ ใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยนักเรียนนี่ นักเรียนใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยนี่
ขนาดอยู่โรงเรียน
พี่บ๊อบบ่นพึมพำพึมพำในคอค่ะแม่ ปวดหัวกับนักเรียน โอ้พี่บ๊อบ ไหนนั่งลงฟังพี่บ๊อบแล้วพี่บ๊อบมีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วย
นั่งลงไว้นั่ง นั่ง
ดูค่ะ นักเรียน
โอ้ ไม่อย่างหลกเลยกระเป๋า
โอ้ยพี่บ๊อบในขนมไม่มีกระเป๋าแล้ว ขนมหมดแล้ว อยากค้นกระเป๋าพี่บ๊อบดูค่ะ
คนเอื่อย
อ่ะนั่งลงเร็วอ่ะละนั่งลงแล้วก็บอกน้องให้ น้องหลานนั่งลงเร็วอ่ะน้องหลานนั่งลง บอกน้องหลานนั่งลงเร็ว
นั่งลานั่งลงไว้
โอ้ยน้องหลานนั่งลงเร็ว
นั่งไว้ นั่งลงไว้ตู
โอ้ยดูค่ะแม่แม่
ขนาดเพื่อนๆโอ้ดูบันจับ
โ
ยังสูง
โอ้ยน้องละนั่งลง นั่งลงกับพี่บ๊อบแล้ว พี่บ๊อบจะเล่าเรื่องไปบิ๊กซีไปเซเว่นนะ จะไปเที่ยวหรือเปล่า จะไปเที่ยวกับพี่บ๊อบไหมโอ้ยดูค่ะแม่ๆดู พี่บ๊อบของหนู
มันบ่มีอหย่างดอกในกระเป๋า ก่อนนี่เนี่ย นะ
โอ้ยเอาพี่บ๊อบนั่งเล่าให้หนูสิเรื่องบิ๊กซี
นี่ รถแดง
โอ้ ดูนักเรียนตดแตกแล้วค่ะแม่ๆนักเรียนนี่แบบตั้งใจนอนเหลือเกิน
โอ้นั่งลงดีๆเถอะ
<laughs> โอ้ยพี่บ๊อบ พี่บ๊อบไม่รักหนูหรออาจุ๊บหน่อย
โอ้ยดูเดี๋ยว ดูรองเท้า
น้องก็ตัวอ้วนนะคะแม่ๆต้องเข้าใจนะ จะลุกจะนั่งแต่ละทีดูค่ะ รักพี่บ๊อบดูรักพี่บ๊อบ
เอ้ย
สนใจกระเป๋าพี่บ๊อบ
เนี่ย
มันมีขนมหรือเปล่าพี่บ๊อบ
บ่ได้
ดูค่ะ นักเรียน ชุดหนูสวยไหมคะชุดสวย ชุดอนุบาล2เด็กหญิงจูนะคะเนี่ยดู
โอ้ยว่าบางนี้ก็เริ่มกว้าง
มาเรียนกับพี่บ๊อบค่ะแม่ๆ ทำไมชุดเบี้ยวไปอย่างนี้ลูกดูชุดสีขาวค่ะแม่ๆดู ชุดสีขาวไปกลายเป็นสีดูเปื้อนแล้วชุดนักเรียนนี่ ฮะ ชุดนักเรียนเปื้อนแล้วนี่ พี่บ๊อบมานั่งนี่แล้ว มาเล่าอะไรให้หนูฟังสนุกสนุกหน่อยสิเดี๋ยวหนูจะวิ่งกลับบ้านแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังด้อมๆมองๆวิ่งหาทางกลับบ้านแล้วนะนี่ดูทรงนี่ ดู พี่สะพายกระเป๋าให้ค่ะแม่ๆถ้าใส่กระเป๋าให้นี่ไม่เอากระเป๋า คือจะมาเล่นอย่างเดียวไม่ได้มาโรงเรียนนะคะแม่ๆขามาเล่น อย่าพูดเรื่องไปโรงเรียนสิพี่บ๊อบหนูมาเล่นนะพี่บ๊อบ หนูมากินขนมเฉยๆ โอ้ย นั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วน้องจูเร็วนั่งลงเฉยๆก่อน
นั่งลงไว้ตัว
ไหนนั่งลงทำยังไงโอ้ยนั่งลงนี่ค่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยชุดนักเรียนนี่ คนอะไรน่ารักเท้ ฮะ อ่ะเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กันอ่ะ1 2 3แชะแล้วพี่บ๊อบ แชะ <laughs> เก็บไว้ดูตอนโต แชะ แชะ <laughs> เก็บภาพไว้ดูตอนโต โอ้ยรักพี่บ๊อบ
นี่
หนูชอบมาโรงเรียนกับพี่บ๊อบจังเลยเดี๋ยวหนูจะไปโรงเรียนกับพี่บ๊อบแล้วเวลาพี่บ๊อบเปิดเรียนไปโรงเรียนกับพี่บ๊อบไหม ฮะ โอ้ยดูค่ะ
ไปอยู่บ่ ไปยังบ่ แล้วพาไปส่ง
อ่ะนั่งลงเร็วนั่งลง
ดูน้องลง
ดูใครแม่ดูกอดพี่บ๊อบดู
เออ
รักพี่บ๊อบ <laughs> รักพี่บ๊อบมากเลยนี่รักมากหนักมากด้วยนะ รักพี่บ๊อบพี่บ๊อบของหนูอ่ะกอดกันแล้วกอดกันพี่บ๊อบ โอ้ยน้องก็ตัวใหญ่ ดู ในความอยากกอดพี่บ๊อบก็ตัวเองตัวใหญ่อ่ะนั่งลงสวยๆด้วย โอ้ยดูค่ะแม่ดู <laughs> คลอเคลียร์พี่บ๊อบขนาด
ดู
ดู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะมาวิ่งไล่จับกันเถอะพี่บ๊อบ เฮ้ย
แรกคนเราไปแล้ว
ดูค่ะแม่ดู
บอแมนว่าเรากับ
ดู เด็กน้อยเล่นด้วยกันดูค่ะแม่ ความซนของเด็ก ช้างเด็กกับเด็กน้อย เป็นอะไรที่ถูกกันมากค่ะแม่ๆค่ะดู น้องจูชอบเล่นกับเด็กนะคะแม่ๆด้วยความที่เขาตัวใหญ่เขาก็จะแบบ เล่นกับเด็กก็อีกอย่างหนึ่งจะไม่ค่อยเล่นแรงเท่าไหร่จะไม่วิ่งชนเลยก็จะเล่นไล่จับธรรมดากับพี่บ๊อบก็ เล่นธรรมดา แต่อาจจะมีเผลอลืมตัวก็แบบขยับแรงหน่อยก็โดนพี่บ๊อบอย่างเงี้ยแต่พี่บ๊อบก็จะแบบรู้จังหวะเล่นละ หลบทันหลีกทันส่วนน้องจูก็ระวังตัวเองมากขึ้นเพราะด้วยความที่เขาน้ำหนักเยอะเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ค่ะ เขาน้ำหนักเยอะเขาก็จะเริ่มระวังตัวเองเหมือนกันก็ไม่ใช่ว่า ทิ้งน้ำหนักลงเต็มตัวดูค่ะดูดูดู ทีหยอกทีเล่นนะคะแม่แม่ โอ้ยหนูจับพี่บ๊อบไม่ได้หนูโมโหละ จับพี่บ๊อบไม่ได้หนูโมโหแล้วนะ โอ้ยดูค่ะ จับพี่บ๊อบไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยหงุดหงิดละ เด็กนักเรียนหงุดหงิดละ ดูค่ะ ชุดนักเรียนเอียงไปข้างหนึ่งแล้วน้องจู ชุดนักเรียนหนูเอียงไปข้างหนึ่งแล้วลูก แล้วแม่ใส่ให้ดีๆมา โอ้ยชุดนักเรียนนี่ ชุดนักเรียนเบี้ยวชุดนักเรียนเบี้ยว ความดื้อความซนความน่ารักนะคะแม่รวมกันไว้ในหนึ่งเดียวกับน้องจู เฮ้ยเฮ้ย หนูจะกลับบ้านแล้วยังคะ
นี่ เอาไหมหูบอว่าไผเห็นที่บงเล่นก่อน นี่
ค่ะแม่ จะกลับบ้านแล้วเหรอคะลูก จะกลับบ้านแล้วมาแล้ว ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องพี่บ๊อบน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องพี่บ๊อบกับน้องจูเนียร์ด้วยนะคะดูค่ะ ไปหาพ่อจ๋าละ กลับบ้าน บ๊ายบาย